Hot Sport สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2565 ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป รอบเพย์ออฟเส้นทาง A นัดชิงชนะเลิศ ทีมชาติเวลส์พบกับทีมชาติยูเครนบอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาคาร์ดิฟฟ์ซิตี้สเตเดียมเวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม และคลิปนี้สนับสนุนโดย @hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ และสำหรับกิจกรรมยอดเซียนครั้งที่ 1 นะครับลุ้นเงินรางวัล 5,000 บาททุกวันเลยนะครับผมสามารถติดต่อรับรายละเอียดนะครับตามไลน์แอดมุมขวาบน @hotsport ได้เลยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมทัพมังกรแดงนะครับมีลุ้นคว้าตั๋วไปลุยบอลโลก 2022 ในบ้านของตัวเองทว่าเกมนี้นะครับต้องบุกเอาชนะยูเครนให้ได้ส่วนฟอร์มการเล่นของทีมในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับลงเตะ 5 เกมหลังสุดในทุกรายการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับโปแลนด์ด้วยสกอร์1-2 สภาพทีมก่อนลงทำศึกในนัดนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแถมยังจะได้ตัวหลักๆนะครับที่ไม่ได้ลงสนามในเกมที่แล้วกลับมาครบครันทุกตำแหน่งอีกด้วย คาดว่าโรเบิร์ตเพจนะครับเทรนเนอร์รักษาการของทีมจะส่งแฮร์รี่วิลสันแกเรตเบลและเดนิเอลเจมเป็นสามประสานในแดนหน้า ส่วนแดนกลางจะมีอารอนลัมซี่คอยขับเคลื่อนเกมขณะที่แนวรับจะใช้อีธานเอมปาดูกับเบนส์เดวี่ยืนเป็นคู่เซนเตอร์นะครับยูเครนรวมพลังฟันฝ่ามาจนถึงรอบชิงชนะเลิศจนได้ โดยเกมรอบรองชนะเลิศนะครับถล่มสกอตแลนด์3-1 หากชนะนะครับในนัดนี้ก็จะคว้าตั๋วไปลุยบอลโลกทันที ส่วนฟอร์มการเล่นของทีมนะครับในช่วงที่ผ่านมาถือว่ายอดเยี่ยมอย่างมากเลยนะครับลงเตะ 5 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลย ความพร้อมของทีมนะครับในการฟาดแข้งในแมตช์นี้ก็ถือว่าสมบูรณ์อย่างมากไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม ตัวหลักที่ทำผลงานได้ดีในรอบตัดเชือกก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เกมนี้อเล็กซานเดอร์เปตราครอฟเทรนเนอร์ของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งโรมันยาเลมชุกนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า และอังเดยาโรเมนโกกับลุสลันมารินอฟสกี้เป็นตัวทำเกมรุกขณะที่แนวรับจะมี 2 ดาวดังอย่างอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกกับวิตาลีมิโคเลนโกเป็นตัวยืน เกมนี้รับประกันความเดือดแน่นอนนะครับเพราะมีเดิมพันสุดยิ่งใหญ่ อย่างตั๋วไปลุยฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้าย ดังนั้นทั้ง 2 ทีมใส่กันอย่างไฟแลบแน่นอนนะครับหากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วค่อนข้างสูสีกันอย่างมากเลยนะครับแนวรุกที่มีทีเด็ดที่ขาดพอๆกัน คราวนี้ก็อยู่ที่ใครจะหาจังหวะทำได้ดีกว่ากันนะครับซึ่งดูแล้วยังมองว่ายูเครนที่ฟอร์มกำลังดีวันดีคืนแถมมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมน่าจะพาทีมนะครับบุกมาเบียดเอาชนะเวลได้และคว้าตั๋วไปลุยบอลโลกได้สำเร็จนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับเวลเปิดบ้านพ่ายยูเครนด้วยสกอร์1-2 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นแตกต่างกับแอดยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot_Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ